โอ้โห ปอด โอ้ดูหางอ่ะ โอ้ย คุณครับพี่น้องมาเอาอุปกรณ์ลงก่อนก็ขอสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับพามาดูกันจะๆเลยครับวันนี้ นะครับนี่พี่น้องมาลากปลาใหญ่ให้ดูครับว่ามันมีอยู่จริงไหม นี่ครับสายด่วนครับปลาแม่น้ำนะครับผม เราอยู่ที่บ้าน ปราสาทภูมิโปนนะครับณ อะไรเนี่ย สะตราวพี่น้องสะตราวปราสาทภูมิโปนนะครับตำบลดมอำเภอสังขะสุรินทร์นะครับ วันนี้วันที่9นะครับ9 เมษายนลงวันที่9 เมษายนนะครับ อันนี้เราจะมาทำการ เช็คปลาใหญ่ให้ดูครับ วันนี้วันที่5นะครับ เดี๋ยวรอดูครับพี่น้อง นะครับว่าไซส์ใหญ่จะติดให้เราได้เห็นไหมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ ทีมงานใจเปรียดกับพี่เพลิงครับพี่น้องวันนี้เราจะมาดู ตัวใหญ่ๆจะติดให้เราได้เห็นกันไหม เดี๋ยวรอทีมงานเขาเตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็กำลังดึงมัดทุ่นมัดอะไรกันอยู่ครับ เราจะรอลุ้นตัวใหญ่กันพี่น้อง เอาละครับตอนนี้ ลงไปวางคายแล้วครับ วางกั้นตรงกลางก่อนเลยครับนี่ โอ้คายใหญ่มากครับอันนี้กี่เส้นครับนี่
ตัวนี้30
30 เซนพี่น้อง
ตัวนี้ไซส์40
คือถ้ารุ่นนี้ต้อง40ขึ้น
สามมันโดนตั้งแต่25 โลขึ้น
อ๋อ นะเราติดตามกันพี่น้องเรื่อยๆครับเรื่อยๆจะเข้าช่วงไหนครับ นะคนมัดทุ่นก็มัดอยู่ครับฝั่งนี้ เทคนิคการวาง นะพี่น้องจากกลางเส้นที่2ครับตรงนู้นดึงเชือกไว้ก่อนครับ ดึงเชือกราว รอลุ้นครับ พี่แกบอกว่า ถ้ามันชนนะเสียงดังมากเลยตุ้มเลยนะ ผมก็ยิ่งจะตื่นเต้นเข้าไปอีกครับ มา มันจะตูมจะตามตอนไหนครับ บอกใส่ซอยให้มันทีลงอีกนิดนึง ปอด พี่น้องขึ้นบึ้มเลยครับ ดูน้ำดูน้ำ นู่นครับเขาพายนั่นไปเมื่อกี้เองเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ครับ ยังไม่ชนครับยังไม่ชน ยังไม่ชนครับ เดี๋ยวสักพักคงจะชนแล้วครับจะลากอีกเส้นหนึ่งมาขึ้นตรงเชือกที่เขาดึงอันนั้นพอดีเลยเมื่อกี้นี่ ดึงราวดึงเชือกราวก่อนครับ ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้วครับบุบบุบบุบเลยครับพี่น้อง ยังไม่โดนนะครับยังไม่ใกล้ตะข่ายนะครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับดูนู่นครับเส้นที่สองสุดเลยครับปลายสุดนู่นลากไปแล้วครับลากทุ่นไปแล้วนู่น
ฮะ ไม่ถ้าโดนมาผมจะเอามาถ่ายรูปด้วยไงพี่
เอาไป นู่นครับลากไปนู่นแล้วพี่น้องดูสุดเลยเห็นไหมครับนู่นลากไปแล้วดู เส้นที่สองเอาลากไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นไหม
มือนะ นี่เจอ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นครับ
ยังมอไซค์ที่จะเลยเดินไป
พี่น้องจะไปดูแล้วครับดูครับลากพันแล้วครับดูปลายสุดเลยครับเส้นที่สอง เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นครับมันไกลมากพี่น้อง ไปฝั่งนู้นอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ โอ้ โห อย่างหอบอ่ะ
จับเข้าฝั่งไม่ได้
อ๋อ นู่นมันลากไปนู่นแล้ว เราลากมาโชว์ใกล้ๆประมาณนี้ได้ไหม น้องดูมันลากมัน เราต้องเรียกเรือนั้นมาช่วยอีก
ผมเอง
คิดว่าประมาณกิโลใหญ่ไหม
2 เซนนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า80
ครับบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า80อันเมื่อกี้กี่เซนนะครับ
นี่พี่เชือกครับ
62 เซนครับ
จะมัดไหมมันจะตายนะหรือยังไง
เอามาให้ขึ้นเห็นตัวนี่แหละ
เอาพอได้เห็นลากไม้พอได้เห็นนะครับ
ครับลากมาดีกว่าให้มาเห็นตัวนะครับ
ดูพี่น้องลากทุนไปแล้วดู มาเดี๋ยวเราจะลากให้พอได้เห็นตัวหน่อยพี่น้อง พี่น้องไปถึงจุดปลาแล้วนะครับมา อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ได้ลุ้นกันพี่น้อง ได้เห็นไซส์ครับชัดๆหน่อย อุ้ย ปอด
170โอ้
170 ผ่าน อันนั้นครับผู้มีประสบการณ์นะครับแกจับปลาประจำนะครับ โอ้โหพี่น้องเกือบใหญ่เท่าเรือแล้วมั้งนู่น โอ้เฮ้ย ปอด โอ้ดูหางอ่ะ โอ้ย ปอดของแท้พี่น้องของแท้ เอาโอ้โห พี่น้องมาใกล้แล้วครับค่อยๆขยับมาแล้วครับได้ทีละนิดครับ
ถ่ายแล้วก็ตัดออกเลยบอก
ครับ เอามาใกล้ๆได้เห็นตัวหน่อยครับ
เดี๋ยว เอาโมบิดแต่เลยเอา
เอาพี่น้องโอ้โหลอยขึ้นน่ะ ครับครับครับ พี่น้องเข้าฝั่งไม่ได้ครับต้องนั่งเรือไปดู เอาพี่น้องโอ้โหขึ้นเรือแบบหวาดเสียวมาก <laughs> ตายแล้ว อ๋อ เอาเดี๋ยวดูกันครับ แกบอกว่า170ว่ะ150ผ่าน พี่น้องเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ของแท้ของแท้พี่น้องเตรียมแหไว้เลยครับเตรียมแหดีๆไว้เลยครับ ถ่ายจากมุมนี้แหละครับ เข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับมุมนี้แหละ เกือบเท่าลำเรือ ปาดพี่น้อง
ตัวเมีย นี่ตัวเมียแล้วตัวผู้มันอยู่ไหนน่ะ
ปลาตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวผู้มันจะยาวกว่านี้
ปืด
นี่170 กิโล
150อัพแน่นอนครับปลา
อยู่แต่ใต้ 170
150อัพแน่นอนครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะตัดทิ้งเลยตัดทิ้งออกเลยเดี๋ยวมันอ่อน
เดี๋ยวมันจะเหนื่อย
เดี๋ยวมันจะเหนื่อยตัดเลย
โอเคครับผม
ได้แล้วได้
ตัดได้ยัง
ตัดเลยตัดเลยตัดถ่ายโชว์ด้วย ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เนี่ยครับอันนี้จากผู้มีประสบการณ์นะครับ
ตัดเลย
หายัง
โอเคถ่ายแล้วถ่ายแล้วเอาเลย
ตัดเลยนี่ใช้ข้างหลังเลยเลย เอา
เอาหันเรือมาทางนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวเอาเรือไปทางนี้ก็ได้ครับเอาวนไปวนไป ปาดพี่น้องนี่
เอาตัดเลยตัดเลยออก
นี่ครับ150อัพเนาะ
ตัดทิ้งปล่อยละปล่อยขึ้นธรรมชาติ เอาไปที่เก้าเอาไปตรงนี้ผ่านครับ
ไป โอเคครับ ว้า พันกระจายอันนี้กี่เซนนะเมื่อกี้มองกี่
อ๋อสุดยอดสุดยอด
62ครับ
มอง62เซนบาทเนาะ
62 เซนมันนี่ใหญ่กว่า5คิดว่า50
เอา ไม่แน่อาจจะมีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
มีแน่นอน
โอ้
เสร็จสิ้นภารกิจผมหรือยังนี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปถามคนข้างบนก่อน
ขอบคุณละ
เอาไงเสร็จสิ้นภารกิจยัง
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนพี่น้อง พี่น้องจะขึ้นฝั่งแล้วครับ เสียวมากครับเสียว เรือจม เสียวตกน้ำ
ฮะ
บันเดิม
อ๋อรุ่นนี้รุ่นเดิม
โอ้ประมาณต้นไม้นั่นแหละ
ใหญ่กว่าเราต้นไม้น้อยนึง
เกือบใหญ่กว่าต้นไม้ที่ตายพิงอีกนะ
ตัวเมียเป็นตัวเมียตัวผู้จะยาวกว่านี้ ฮะ
พี่น้องขึ้นมาแล้วนี่คุณตาเป็นคนพื้นที่บอกไอ้นี่ยังเล็กใช่ไหมครับน่าจะมีใหญ่กว่านี้
เออนู่นอ๋อพันคุณเจสลี
อ๋อให้แกดูเมื่อกี้ตาบอกว่า
นะล่ะหอยชานี่เจ้าของพื้นที่นู่น
ยัง
เกี่ยวขึ้นอยู่ท่าว่าเป็นกองจักรยานนี่ตา
โอ้
เอารถจักรยาน
เท่าล้อวงล้อจักรยานอ่ะ
ผมรถจักรยานเราขึ้นตู้
อันนี้คนในพื้นที่นะครับแกเคยเห็นบอกว่าตัวเนี้ยน่าจะยังมีใหญ่กว่านี้อีก พี่น้องเตรียมแหให้ดีนะครับมีเวลาจำกัด
ครับแพ้ให้ดีครับ
มีเวลา วันนี้วันที่5มีเวลาอีก 2-3 วัน
สั่งเลยสั่งเลย
ใครรีบสารรีบมีอันเหนียวอะไรสารก็สารเลยนี่ต้องแหต้องเชือกรุ่นนี้แหละครับแหนี่
นี่ต้องเชือกรุ่นนี้นี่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 เห็นต้องเชือกรุ่นนี้ด้วยนี่ถ้างั้นเอาไม่อยู่
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริงพี่น้องบอส โอ้
เดี๋ยวลังปีไว้กันเอา
พี่น้องมาเดี๋ยวแจ้งกำหนดการวันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ ปลาบึกสายใหญ่มันมีอยู่จริงครับมันมีอยู่จริงเอ้าเน้นๆเราอยู่ที่ไหนกันเลยเอ้า
ใหญ่มีจริงครับผม ครับ อยู่ที่ปราสาทภูมิโปนครับสาตราวปราสาทภูมิโปนนะครับผมเนาะที่จะทำการลงจับปลาในวันที่ 9 เมษายนนี้ครับเพ500นะครับฝั่ง200นะครับผมเริ่มจองทุนลงเพได้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะครับผมเอารางวัลปลาใหญ่นะครับผมมีให้ 1,000 นะครับ700 500 แล้วก็รางวัลสำรองมานะครับทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบพัดลมให้ 10 เครื่องครับผม
แล้วก็ไม่แน่ครับถึงวันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้แต่ว่าของใหญ่นะครับมีอยู่จริงมีอยู่จริงนะครับผม
ไม่แน่ถึงวันอาจจะมีเพิ่มเติมมาอีกครับผม ของใหญ่มีแน่นอนครับมีอยู่จริงนะครับเช็คเฮมาดีๆเนาะ
ครับ ส่วนท่านใดจะชมคลิปเต็มตั้งแต่เริ่มลงข่ายก็ทาง
ครับผม
YouTube ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันที่
ครับผม
9 เจอกันพี่น้อง
เจอกัน
9 เมษายน 67 นี้นะครับผม ฝากถึงเซียนแห่ที่ยังไม่มีแห่เหนียวไหมครับ
ครับ ฝากถึงเซียนเหนะครับ
รีบนะครับรีบสารครับรีบสาร
รีบสารนะครับรีบสารดีๆแล้วกันนะครับไซส์150 ถึง 170 บวกได้ดึงกันแน่นอนครับผม
ครับผมโอเคครับ